วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบสอง และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสมดุล หากคนเราแบกความรับผิดชอบต่อสังคมได้ จะเป็นการปล่อยพลังแห่งชีวิต คติธรรมบทที่ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด จากการปฏิบัติคือมาตรฐานหนึ่งเดียวของการพิสูจน์สัจธรรม ถึงเต๋าคือมาตรฐานหนึ่งเดียวของการพิสูจน์สัจธรรม นี่คือการยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์ต่อส่วนทั้งหมด เมื่อเราเทิดเต๋าทูลคุณธรรม ความรู้สึกในจิตใจที่มีต่อครอบครัวและประเทศชาติอย่างลึกซึ้งจริงใจของทุกคน จะยกระดับท่ามกลางการอุทิศตนอย่างไม่เห็นแก่ตัว สิบแปด ในโลกมนุษย์ ทุกสิ่งที่ถูกนิยามว่าเป็นสิ่งที่ดี ล้วนต้องมีบุญกุศลที่สอดคล้องกันรองรับ หากไม่มีบุญกุศลนี้ การไม่ได้รับอาจไม่ใช่เรื่องเลวร้าย จักรวาลรักและปกป้องทุกคนเท่าเทียมกัน สิ่งที่เราได้รับล้วนเป็นสิ่งที่คู่ควรกับความประพฤติที่มีคุณธรรมของเรา สิบเก้า ต้องมีปณิธานอันแรงกล้า การทำงานต้องละเอียด ทุกรายละเอียดของการดำเนินชีวิต เป็นทั้งจุดหักเหของการฝึกอบรมในยามปกติ และยังเป็นการแสดงถึงความสามารถอีกด้วย การจดจ่อกับเรื่องเล็กๆน้อยๆทุกเรื่อง คือวินัยสูงสุดในตนเอง การทำเรื่องธรรมดาให้ไม่ธรรมดา คือความสามารถอันยิ่งใหญ่ที่สุด การตัดไฟแต่ต้นลมได้ก่อนเกิดเหตุ คือการตื่นรู้ที่ดีที่สุด ยี่สิบ ดวงตาของคนเราเป็นสีดำ หัวใจของเราเป็นสีแดง หากดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดง วงเล็บ อิจฉาตาร้อน ใจจึงดำ ชั่วชีวิตคนเราต้องการไม่มาก แต่สิ่งที่อยากได้กลับมีมากเกิน ดังนั้นจึงทุกข์ใจอยู่ไม่หยุด หากคนเราแยกแยะภารกิจแห่งชีวิตของตนให้ชัดเจน จะเป็นการเปิดสวิตช์ศักยภาพของตน หากคนเราแบกความรับผิดชอบต่อสังคมได้ จะเป็นการปล่อยพลังแห่งชีวิต ยี่สิบเอ็ด ความเบื่อหน่ายต่อการฝึกฝนจิต คืออุปสรรคของการไปสู่ความสำเร็จที่ฟันฝ่าได้ยาก การอดทนต่อความเหงาให้ได้ ทำงานง่ายด้วยความตั้งใจ ทำจนเกิดปิติ แสดงว่าจิตใจสามารถสงบนิ่งได้ นี่คือการเพิ่มพลังแห่งความเชื่อและศรัทธา ความเชื่อคือกฎที่ต้องปฏิบัติตาม ศรัทธาคือทิศทางที่ท่านปรารถนา ผู้ที่มีความเชื่อมั่นและศรัทธา ในใจจึงจะมีพลัง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด